กล่าวว่าในโอกาสครบรอบ 60 ปีในปีนี้นะคะ โตโยต้ามีวิสัยทัศน์ใหม่ที่จะขับเคลื่อนเพื่อรองรับการเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญของอุตสาหกรรมยานยนต์ ผ่านกลยุทธ์ที่เกี่ยวกับการส่งเสริม การใช้ยานยนต์พลังงานไฟฟ้าในประเทศ เริ่มจากการแนะนำรถยนต์ BZ4X รถยนต์พลังงานแบตเตอรี่ไฟฟ้า รุ่นแรกของโตโยต้าเข้าสู่ตลาด พร้อมกับมีแผนแนะนำยานยนต์ไฟฟ้า เพื่อรองรับความต้องการและการใช้งานที่หลากหลายของลูกค้าชาวไทย และก็เตรียมนำรถยนต์รุ่นพิเศษฉลองครบรอบ 60 ปี จำหน่ายในจำนวนจำกัด 6,000 คัน รวมถึงจัดเตรียมกิจกรรมและแคมเปญพิเศษต่างๆ มากมายค่ะ ที่ผ่านมาโตโยต้าก็มีส่วนร่วมในการพัฒนาอุตสาหกรรมยานยนต์ มีโรงงานประกอบรถยนต์หลัก 3 แห่ง มีกำลังการผลิตมากถึง 770,000 คันต่อปี ผลิตและจำหน่ายรถยนต์ในประเทศสะสมกว่า 7 ล้านคัน ยกระดับสู่การเป็นฐานการผลิตรถยนต์หลักในระดับภูมิภาค เพื่อส่งออกสู่ตลาดโลกกว่า 5 ล้านคัน รวมเป็นยอดผลิตสะสมทั้งสิ้นกว่า 11 ล้านคันค่ะ และพร้อมเป็นผู้ริเริ่มแนะนำเทคโนโลยียานยนต์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม คุณผู้ชม